มาค่ะเพื่อนๆวันนี้ขวัญจะพาเพื่อนๆไปทำเมนูบัวลอยทุเรียนนมสดนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่อง กดสั่นกระดิ่งช่องไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ผสมกับแป้งมันสำปะหลังประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้เราจะนวดแป้งด้วยนมสดนะคะ เคล้าแป้งกับนมสดให้เข้ากันสักเล็กน้อยค่ะ แล้วใส่เนื้อทุเรียนลงไปแบบนี้เลยนะคะ หากเพื่อนๆซื้อทุเรียนมาแล้วมันนิ่มเละจนทานไม่ได้เราเก็บไว้ทำเมนูของหวานได้ค่ะ จากนั้นเคล้าให้เข้ากันแล้วเติมสีผสมอาหารลงไปเล็กน้อยนะคะ เติมนมสดลงไปแล้วก็เคล้าแป้งนวดแป้งไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆหยดลงไปนะคะนมสด ไม่ต้องใส่ทีละเยอะๆค่ะ จากนั้นเมื่อเรานวดแป้งได้ประมาณเท่านี้แล้วนะคะ ไม่ติดมือเราแล้ว เราก็พักไว้แล้วเราไปโรยแป้งค่ะ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ โรยบนถาด นำแป้งเมื่อกี้ค่ะ มาปั้นเป็นรูปคล้ายๆกับเนื้อทุเรียนจริงๆเลยนะคะ ทำไปเรื่อยจนหมดเลยค่ะ เมื่อปั้นแป้งเป็นรูปทรงต่างๆเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปต้มแป้งกันค่ะ เราให้น้ำเดือดสักนิดนึงนะคะ พอน้ำเดือดใส่แป้งลงไปเลย เมื่อแป้งสุกดีแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ รอจนกว่าเขาจะลอยตัวขึ้นมาหมดนะคะ เราค่อยตักไปพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ จากนั้นเรามาต้มในส่วนของน้ำกะทินะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ใช้กะทิ เราจะใช้เป็นนมสดทั้งหมดเลยค่ะ เป็นนมสดพาสเจอไรส์นะคะ ใส่ในปริมาณที่พอดีกับแป้งทุเรียนของเราค่ะ จากนั้นเติมใบเตยลงไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยค่ะ ที่ให้ความหวานและให้พลังงานเพียงแค่ศูนย์แคลอรี่นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นนำเนื้อแป้งนะคะ ลงไปต้มในนมสดค่ะ เราจะเคี่ยวไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาซึมเข้ากับเนื้อแป้งดีค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้บัวลอยนมสดแล้วค่ะ ซึ่งเป็นบัวลอยบัวลอยทุเรียนนะคะ ทำเองง่ายๆที่บ้าน บ๊ายบายค่ะ